ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีตำนานเก่าแก่ เกี่ยวกับศาลเจ้าที่กลางป่า ตำนานเล่าขานกันว่า ศาลเจ้าที่นี้เป็นที่สถิตของวิญญาณชายชรา ผู้เฝ้าดูแลผืนป่า และสิ่งมีชีวิตในนั้น คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากใครลบหลู่ศาลหรือทำลายสิ่งของในบริเวณนั้น จะถูกคำสาปตามหลอกหลอนไม่จบสิ้น เอก วัยรุ่นหัวรั้นประจำหมู่บ้าน ฟังเรื่องเล่าพร้อมเสียงหัวเราะเยาะ เขามักพูดอยู่เสมอว่า ผีมีจริงที่ไหนกัน พวกผู้ใหญ่หลอกให้กลัวไม่ให้เข้าป่าเสียมากกว่า ต้น เพื่อนซี้ของเอก พยักหน้าเห็นด้วย ในขณะที่แพรวและเมย์แม้ไม่เชื่อเรื่องผี แต่ก็รู้สึกว่าไม่ควรลบหลู่ คืนหนึ่ง เอกเสนอความคิดกับกลุ่มว่า พวกเราลองไปดูที่ศาลเจ้าที่ไหม พิสูจน์กันไปเลยว่าไม่มีอะไรน่ากลัว มันจะดีหรอ เมย์ถามขึ้นอย่างลังเล กลัวเหรอ เอกยิ้มเยาะ ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไป แพรวที่อยากเอาชนะความกลัวจึงยอมตกลง ไปก็ไป ฉันจะได้รู้เสียทีว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ หลังจากพูดคุยกันจนดึก ทั้งสี่คนตกลงจะไปที่ศาลเจ้าที่ในวันรุ่งขึ้น เช้าวันถัดมา พวกเขาเตรียมตัวออกเดินทาง แม้ในใจของเมย์และแพรวจะแอบหวั่นกลัว แต่ก็ยังเดินตามเอกกับต้นที่ดูตื่นเต้นและมั่นใจเต็มที่ ก็แค่ศาลไม้เก่าๆในป่า ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน เอกพูดพลางหัวเราะ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ท่ามกลางความเงียบสงัด ที่มีเพียงเสียงใบไม้ไหวเบาๆ ยิ่งเดินเข้าไปไกล บรรยากาศยิ่งเปลี่ยนไป กลิ่นหอมของดอกไม้ป่า ผสมกับกลิ่นธูปที่ลอยมาแตะจมูกชวนให้รู้สึกแปลกประหลาด ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงศาลเจ้าที่ ที่ว่ากันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในป่า ศาลไม้อยู่ในสภาพเก่าแก่ มีผ้าสามสีพันรอบต้นไม้ใหญ่ข้างๆ และของเซ่นไหว้วางเรียงราย เห็นไหม ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เอกพูดขึ้นเสียงดังก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ศาลโดยไม่ลังเล เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ราวกับคำเตือนที่ไม่มีใครในกลุ่มใส่ใจ เมื่อทั้งสี่คนเดินมาถึงศาลเจ้าที่ เอกนำหน้าด้วยความมั่นใจ ขณะที่ต้นเดินตามไปอย่างกระตือรือร้น เมและแพรวหยุดยืนอยู่ห่างๆ ใกล้ต้นไม้ใหญ่ รู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศรอบตัว ดูสิ แค่ศาลไม้เก่าๆ ไม่มีอะไรพิเศษเลย เอกพูด พลางเคาะศาลด้วยมือของเขาเบาๆ แพรวร้องห้ามทันที อย่าทำแบบนั้นเลยเอก มันไม่เหมาะสม เอกหัวเราะเยาะ อุ้ยแพรว เธอนี่จริงจังเกินไป จะอะไรนักหนา ศาลนี่ก็แค่ไม้เก่าๆ ไม่น่ากลัวอะไรทั้งนั้น ต้นเสริมขึ้นมาอย่างสนุก จริงของเอก ไหนลองดูนี่หน่อย พูดจบ เขาหยิบของเซ่นไหว้จากจานออกมาโยนลงพื้น เมมองไปที่ต้นด้วยความไม่พอใจ ทำแบบนี้ทำไม ของพวกนี้เขาเอามาไหว้ขอพรนะ ต้นยิ้มกุ่นกวน แล้วไง ผีจะโผล่มาตอนนี้เลยหรือเปล่า ถ้าโผล่มาจะวิ่งให้ดู ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านจนใบไม้ร่วงหล่นลงมารอบตัว เหมือนธรรมชาติกำลังแสดงความไม่พอใจ เมและแพรวยืนนิ่ง มองรอบๆด้วยความรู้สึกแปลกๆ แต่เอกและต้นยังหัวเราะต่อไป เอกตะโกนล้อเลียนขึ้นไปในอากาศ เฮ้ ผีที่นี่ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ ทำให้พวกเรากลัวหน่อย แพรวและเมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ จนต้องรีบเร่งให้เพื่อนๆกลับบ้าน เราว่าพอเถอะกลับกันดีกว่า ต้นพยักหน้าอย่างเบื่อหน่าย เอาเถอะ กลับก็กลับ ไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นไม้เก่าๆ ทั้งสี่คนเดินกลับออกจากป่า ทิ้งไว้เพียงศาลเจ้าที่ ที่ดูเหมือนจะยิ่งเงียบสงัดผิดปกติ และเงามืดที่เหมือนจะจ้องมองพวกเขาอยู่จากมุมหนึ่งของป่า เมื่อกลับถึงบ้านในคืนนั้น ทุกคนเริ่มสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาด เสียงกระซิบในความมืด เงาในมุมห้อง และความเย็นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้น หลังจากที่กลับจากป่า ค่ำนั้นทุกคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่ความสงบสุขอย่างที่คิด บ้านของเอก เอกกลับถึงบ้านพร้อมหัวเราะเยาะเรื่องราวในป่า ผีศาลเจ้าที่ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนี่ เขาพูดกับตัวเอง ก่อนจะทิ้งตัวลงบนเตียงเพื่อพักผ่อน แต่ในคืนนั้น เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนกำลังจ้องมอง เขาหันมองไปรอบๆห้อง แล้วสายตาก็หยุดที่กระจกปลายเตียง ในกระจกนั้น เขาเห็นเงาของชายชราในชุดโบราณยืนจ้องเขาด้วยสายตาเย็นชา เอกรีบหันกลับไปมองด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่เลย คิดไปเองหรือเปล่า เขาพึมพำ แล้วพยายามหลับต่อ แต่เสียงกระซิบแผ่วเบากลับดังขึ้นรอบๆห้อง เจ้าลบหลู่ บ้านของต้น ต้นรู้สึกว่าทุกอย่างปกติ เขานั่งเล่นเกมจนดึกก่อนจะเข้านอน แต่ทันทีที่หลับตา เขาได้ยินเสียงเหมือนบางอย่างเคาะหน้าต่างเป็นจังหวะ ต้นลืมตาขึ้นและหันไปดู เห็นเพียงความมืดด้านนอก เขายังไม่ใส่ใจ คิดว่าอาจเป็นลม แต่เมื่อเขาเอนตัวลงนอน เสียงกระซิบน่าขนลุกก็ดังขึ้นข้างหู ของของข้า เจ้าทำลาย ต้นลุกพรวดขึ้นด้วยความตกใจ แต่พบเพียงความเงียบและเงามืดในห้อง บ้านของเม เมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตั้งแต่ก้าวเข้าบ้าน บรรยากาศเหมือนหนักอึ้งอย่างบอกไม่ถูก เธอนอนหลับไปได้เพียงชั่วโมงเดียว ก่อนจะฝันเห็นชายชราในชุดโบราณนั่งอยู่ที่ปลายเตียงของเธอ เจ้าทำสิ่งที่ไม่ควร เขาพูดเสียงเย็นเยียบ ก่อนจะยื่นมือเข้ามาหาเม เธอกรีดร้องในฝันและสะดุ้งตื่น เมื่อลืมตา กลับเห็นรอยมือเก่าที่ฝุ่นจับไว้ที่ปลายเตียง บ้านของแพรว แพรวนอนหลับได้ไม่นาน เธอฝันว่ากำลังยืนอยู่กลางป่า รอบตัวมืดสนิท และมีเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากทุกทิศทาง เมื่อเธอหันไปตามเสียง เธอเห็นชายชราเดินออกมาจากความมืด เขามองมาที่เธอด้วยสายตาเกรี้ยวกราด และพูดว่า เจ้าต้องกลับมา ทันใดนั้น เธอก็สะดุ้งตื่น พร้อมกับความรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ข้างเตียง แต่เมื่อเปิดไฟก็ไม่พบใคร เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสี่คนมาเจอกันอีกครั้ง ทุกคนมีท่าทางซีดเซียวและเหนื่อยล้า
เมื่อคืน พวกนายเจออะไรแปลกๆไหม เมย์ถามเสียงเบา เอกตอบทันที เงาในกระจก มันจ้องฉันอยู่ ต้นเสริมด้วยน้ำเสียงตื่นกลัว ฉันได้ยินเสียงกระซิบที่หน้าต่าง แพรวและเมย์พยักหน้าอย่างเคร่งเครียด ทั้งหมดเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และอาจเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ศาลเจ้าที่ของพวกเขา
ทั้งสี่คนที่มาพบกันในตอนเช้า ต่างเล่าเรื่องราวแปลกประหลาดที่เจอเมื่อคืนที่ผ่านมา ทุกคนมีสีหน้าหวาดวิตก และเริ่มยอมรับว่า เหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับศาลเจ้าที่ที่พวกเขาไปลบหลู่ ฉันฝันเห็นชายชรา เขาโกรธมากและพูดว่าเราทำสิ่งที่ไม่ควร แต่ตอนฉันตื่นมา มันมีรอยมือบนเตียงจริงๆ เมย์เล่าด้วยน้ำเสียงสั่น แพรวทยักหน้า ฉันก็ฝันแบบนั้น ชายคนนั้นบอกให้เรากลับไปที่ศาล เอกพยายามข่มความกลัว นี่มันคงเป็นจิตใต้สำนึกของเราเอง เราแค่กลัวเกินเหตุ แต่แม้จะพูดแบบนั้น เขาก็ไม่กล้าสบตาเพื่อนๆ ต้นพูดขึ้นเบาๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนยังมีบางอย่างตามเรามาจากป่า ในขณะที่พวกเขาพยายามหาคำตอบ เสียงลมก็พัดผ่านอย่างผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีลมแรงในเช้านั่นเลย ใบไม้แห้งปลิวมารวมกันตรงหน้าเหมือนถูกบังคับ และพวกเขาเห็นเงามืดคล้ายร่างของชายชราอยู่ห่างๆ ในมุมตาของแต่ละคน ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง พวกเราควรกลับไปที่ศาลเจ้าที่ แล้วขอขมาสิ่งที่เราทำลงไป เมเสนอ เอกยังคงลังเล มันจะได้ผลจริงหรอ หรือแค่เสียเวลาเปล่า ถ้าไม่ทำ เราก็ต้องทนอยู่กับสิ่งพวกนี้ไปตลอดหรอ แพรวพูดด้วยความกังวล ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นอีก ในที่สุด เอกก็ยอมตกลง หลังจากที่ต้นและเมย์สนับสนุนความคิดนี้เช่นกัน ทั้งสี่เตรียมตัวเพื่อกลับไปยังศาลเจ้าที่ในวันถัดไป พวกเขาไปขอคำแนะนำจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน และได้รับคำเตือนว่า พวกเจ้าต้องแสดงความจริงใจ อย่ากลัว แต่อย่าลบหลู่ซ้ำอีก เพราะสิ่งที่พวกเจ้าพบเป็นเพียงการเตือนเบื้องต้นเท่านั้น หากวิญญาณยังไม่พอใจ อะไรที่แย่กว่านี้อาจจะตามมา คืนนั้นทุกคนยังคงเผชิญกับความหลอนอีกครั้ง เสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เงาที่ปรากฏในทุกมุมมืด และความฝันซ้ำๆที่ชายชราสั่งให้พวกเขากลับไปที่ศาล เมื่อตื่นขึ้นในวันใหม่ ทั้งหมดจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่า การกลับไปศาลเจ้าที่คือทางออกเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างสงบลง เช้าวันรุ่งขึ้น กลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนเตรียมตัวออกเดินทางกลับไปยังศาลเจ้าที่ในป่า พวกเขานำเครื่องเซ่นไหว้ตามคำแนะนำของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ซึ่งประกอบด้วย ธูป เทียน ผลไม้ และน้ำดื่มสะอาด พวกเราต้องทำให้ดีที่สุด เมย์กล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด นี่อาจเป็นทางเดียวที่ทำให้ทุกอย่างจบลง พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าด้วยความหวาดระแวง รอบตัวเงียบสงัด ราวกับป่าทั้งป่ากำลังจับตามองพวกเขา ลมพัดเบาๆ แต่ให้ความรู้สึกเย็นเยือกจนขนลุก เมื่อมาถึงศาลเจ้าที่ ทั้งสี่คนรู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศรอบๆนั้นหนักอึดและกดดันกว่าเดิม เอกซึ่งปกติเป็นคนที่กล้าและมักล้อเล่นกับเรื่องพวกนี้ก็เริ่มมีท่าทางไม่มั่นใจ เราต้องเริ่มยังไง เขาถามด้วยน้ำเสียงเบา เมย์เป็นคนเริ่มต้น พวกเขาจุดธูปและเทียน นั่งลงกับพื้นหน้าเครื่องเซ่นไหว้ และพูดขอขมาออกมาพร้อมกัน พวกเราขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทาง และวิญญาณผู้ศักดิ์สิทธิ์ หากสิ่งใดที่พวกเราได้กระทำล่วงเกิน ขอให้ท่านโปรดอภัย เสียงของเมย์สั่นเครือ แต่จริงใจขณะที่พูด เงามืดที่เคยรู้สึกเหมือนจับตามองพวกเขาค่อยๆเบาบางลง แต่ในตอนนั้นเอง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านจนธูปดับลง และเงาของชายชราก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าศาลเจ้า ชายชรามองพวกเขาด้วยสายตาเข้มขรึม ก่อนพูดด้วยเสียงแหบต่ำ เจ้ารู้ไหมว่าทำสิ่งใดลงไป เอกซึ่งเคยแข็งกร้าวก้มหน้าลงด้วยความละอาย พวกเราผิดไปแล้ว เราไม่ควรลบหลู่และแตะต้องของในศาล ชายชรายังคงจ้องพวกเขาก่อนพูดว่า ข้าจะให้อภัยเจ้า แต่จงจำไว้ว่า อย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก ไม่เช่นนั้น เจ้าจะไม่ได้รับโอกาสแก้ตัวอีก ทันใดนั้นเงาของชายชราก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมเสียงลมสงบลง บรรยากาศรอบศาลกลับมาสงบร่มเย็นเหมือนเดิม ทั้งสี่คนถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขากล่าวคำสัญญาว่าจะไม่ลบหลู่สิ่งใดอีก และออกเดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป แต่ในใจลึกๆของทุกคน พวกเขารู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นบทเรียนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม เมื่อกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนกลับมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาต่างรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก บรรยากาศรอบตัวกลับมาเป็นปกติ และความหลอนที่เคยตามรังควานก็หายไปอย่างน่าประหลาด ในเย็นวันนั้น พวกเขาตัดสินใจไปขอบคุณผู้เฒ่าผู้แก่ ที่แนะนำวิธีการขอขมา ขอบคุณที่ช่วยบอกวิธีให้พวกเรารอดนะได้ เมย์กล่าวด้วยความจริงใจ ผู้เฒ่ามองพวกเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึม พวกเจ้าจำไว้ว่าศาลเจ้าที่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่า มีไว้เพื่อปกป้องธรรมชาติ และจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ สิ่งสำคัญคือการเคารพ และไม่ลบหลู่ เอกซึ่งเคยหัวแข็ง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นครั้งแรก ผมเข้าใจแล้วครับ บางอย่างที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง หลังจากวันนั้น ชีวิตของพวกเขาก็กลับมาเป็นปกติแต่ทั้งสี่คนก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาใช้ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาเป็นบทเรียนสำคัญ และช่วยกันเล่าเรื่องนี้ให้กับคนในหมู่บ้าน โดยไม่ได้บิดเบือนข้อเท็จจริง พวกเขาบอกถึงผลของการลบหลู่และความสำคัญของการเคารพในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ในคืนหนึ่ง หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์นั้น เอกเดินผ่านป่าในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เขาหยุดมองไปทางศาลเจ้าที่ แม้จะมองไม่เห็นอะไร แต่เขารู้สึกเหมือนมีสายตาอบอุ่นจับจ้องอยู่ ขอบคุณ เอกพึมพำเบาๆ ก่อนเดินจากไป นิทานจบลงด้วยบทเรียนที่ทั้งสี่คนได้รับ ไม่ใช่แค่การเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังหมายถึงการเคารพในธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลกับโลกใบนี้ เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อไปในหมู่บ้าน พร้อมกับคำเตือนว่า จงเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะอาจเป็นสิ่งที่รักษาความสงบสุขให้แก่เราได้ จบบริบูรณ์